สวัสดีครับ ครับพบกับสอง จารย์อั๋นมินินะครับ หลังจากโดนพิษโควิดมา ก็หันมาปลูกมันครับเป็นอาชีพเสริมครับ อาชีพเสริม ปลูกระยะห่างประมาณเจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนครับ อายุมันประมาณ ยี่สิบกว่ามื้อ ตอนนี้คือมาหาซับหญ้าครับ อู้นทางคนมันก็ดัง สามมันครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าตัวนี้ของผมหญ้ามันบ่หลายก็เลย เอ่อซับเอา เอาจอบซับเอา บ่มีคลิปคนตีกันบ่มีคลิป ออกงานให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับตอนนี้ ก็สิแล้วล่ะวงการบันเทิง เฮา หมอหลอกหมอลำก็ต่างคนก็ต่างเปลี่ยนอาชีพไปใหม่ค้าขาย แหน่ เอาไปเบิดซุอย่าง ขอให้มีทางรอดครับ ขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามทางช่องจารย์อั๋นมินิหลายๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ พยายามหาเฮ็ดคลิป ลงเพื่อบ่ให้มันขาดตอน ก็คนเว้าบ่เก่งแหน่ จักสิว่าจั่งใดเนาะ เปิดช่อง YouTube ก็เปิดมาโดนนะ ฝนฟ้าก็ครึ้มก็ยังสิตกไคแหน่บ่แดด สู้ไปครับซ้ำฮอดปีหน้าขวดมันขาย แนวอาชีพเรามันบ่มี สิไปเฮ็ดงานก็ เขาก็บ่อยากรับ เศรษฐกิจแนวนี้ หางานเฮ็ดยาก นอกจากช่วยตัวเอง เมื่อย แปลงมันอายุยี่สิบกว่ามื้อครับ หญ้ากำลังสิขึ้นแต่ว่าพยายามให้ มันมันคุมร่องก่อนเราจั่งสิได้ฉีดยาฆ่าหญ้า เห็นหยังก็สิถ่ายไปให้พี่น้องเบิ่งล่ะบัดนี้ ข้อมูลการปลูกมันก็ได้มาจาก YouTube แหล้วครับบ่เคยเฮ็ดเนาะ ม่วนนี้ เสิร์ชหาเบิ่ง แปลงนี้ของน้องชายครับ ซึ่งปลูกได้ประมาณ สิบกว่ามื้อ เกิดแน่บ่เกิดแน่ นะฮะ ตามยถากรรม พูนเพิ่นก็สิสามแล้ววันนี้ สามแล้วเพิ่นก็สิฉีดยาฆ่าหญ้า ศรีภรรยาเย่ก็ เอาคน ลอง ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปตัวนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ